ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Trend ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับพาหนะล้ำสมัยทั้งบนท้องถนนและบนท้องฟ้า ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สุดหรูรถไฟฟ้า หรือแม้แต่เครื่องบินขับไล่ทางทหารที่ล้ำที่สุดในโลก ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวจากโลกแห่งเทคโนโลยียานยนต์และอากาศยาน วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ เครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ล้ำหน้าที่สุดของสหรัฐอเมริกา และถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดในโลกยุคปัจจุบัน F สามสิบห้า เป็นผลงานการพัฒนาของบริษัท Lockheed Martin ภายใต้โครงการ Joint Strike Fighter โดยออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่สามารถตอบสนองต่อภารกิจหลากหลายทั้งในกองทัพอากาศ กองทัพเรือและนาวิกโยธินโดยแบ่งเป็น สาม รุ่นย่อยคือ F สามสิบห้า เอ รุ่นพื้นฐาน F สามสิบห้า บี ขึ้นลงแนวดิ่ง และ F สามสิบห้า ซี สำหรับใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบิน หนึ่งในความโดดเด่นที่สุดของ F สามสิบห้า คือความสามารถในการล่องหนหรือ stealth เทคโนโลยีตัวเครื่องถูกออกแบบให้มีรูปร่างเฉพาะ และใช้วัสดุเคลือบพิเศษที่ช่วยลดการสะท้อนเรดาร์ทำให้ศัตรูไม่สามารถตรวจจับได้ง่าย นี่คือข้อได้เปรียบสำคัญที่ทำให้ F สามสิบห้า เหนือกว่าเครื่องบินรบทั่วไป F สามสิบห้า ยังมาพร้อมกับระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์อัจฉริยะรอบทิศทาง ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินอื่น missile หรือแม้แต่ยานพาหนะภาคพื้นดินทั้งหมดนี้แสดงผลบนหน้าจอดิจิทัลแบบสัมผัสภายในคอกพิท รวมถึงระบบ Head-Up Display ที่ช่วยให้นักบินควบคุมเครื่องบินได้อย่างมีประสิทธิภาพในสถานการณ์ที่ซับซ้อน ขุมพลังของ F สามสิบห้า มาจากเครื่องยนต์ Pratt and Whitney F หนึ่งร้อยสามสิบห้า ที่ให้แรงขับถึง สี่หมื่นสามพัน ปอนด์ทำให้สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดที่ประมาณแมค หนึ่งจุดหก หรือราวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมความสามารถในการบินในระยะไกลกว่า สองพันสองร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ นอกจากนี้ F สามสิบห้า ยังสามารถบรรทุกอาวุธได้ทั้งภายในลำตัวและภายนอก เช่นขีปนาวุธ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Sidewinder ระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็ม และอาวุธปล่อยนำวิถีอัจฉริยะอื่นๆ ซึ่งสามารถใช้ในการรบอากาศสู่อากาศ หรือโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินได้อย่างแม่นยำ จุดเด่นอีกอย่างคือความสามารถในการเชื่อมต่อกับเครื่องบินและระบบอื่นๆ แบบเรียลไทม์หรือที่เรียกว่า Network Centric Warfare นักบินสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยอื่นๆ ได้ทันทีช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความปลอดภัยในการรบอย่างมาก แม้ว่า F สามสิบห้า จะเป็นเครื่องบินที่มีราคาสูงและการบำรุงรักษาที่ซับซ้อน แต่ด้วยความสามารถในการรบแบบรอบด้าน เทคโนโลยีล้ำสมัยและความคล่องตัวในการใช้งานทำให้หลายประเทศอย่างอังกฤษญี่ปุ่นอิสราเอล อิตาลี และประเทศพันธมิตรนาโตต่างเลือกใช้เป็นกำลังหลักในกองทัพอากาศ ทั้งหมดนี้คือความยอดเยี่ยมของ F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ สุดยอดเครื่องบินขับไล่จากสหรัฐอเมริกา หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยียานยนต์และอากาศยานระดับโลกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Trend ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ